สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 30 มิถุนายนปี 2568 นะครับวันนี้ครับผมมีข้อมูลที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการเช่าบ้านราคาถูกนะครับ ล่าสุดครับด่วนช่วย 4 กลุ่มผู้มีรายได้น้อยเช่าบ้านราคาถูกนะครับช่วย 4 กลุ่มเช่าบ้านราคาถูกครับรับส่วนลด 200-500 บาทต่อเดือนนะครับ ทางด้านของนายอนุกูลนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการเคหะแห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดำเนินโครงการอาคารเช่าสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยให้กับประชาชนนะให้มีที่พักที่อยู่อาศัยสำหรับบุคคล 4 กลุ่มเป้าหมายด้วยกัน ที่มาทำสัญญาเช่าระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคมนะถึงวันที่ 31 สิงหาคมปี 68 โดยผู้ที่ทำสัญญาเช่าจะได้รับส่วนลดค่าเช่านะครับ200 ถึง 500 บาทต่อเดือนเลยนะซึ่งก็มีเงื่อนไข เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับถึงวันที่ 31 ปี 68 นี้นะครับ สำหรับนะครับ4กลุ่มเป้าหมายประกอบไปด้วย 1 นะผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือผู้พิการมีบัตรผู้พิการรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนในนี้กลุ่มแรกจะได้รับส่วนลดนะครับ กลุ่มที่2ครับก็คือเป็นกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีครับนี่ฮะกลุ่มที่2ก็ได้สิทธิ์เช่นเดียวกันนะครับต่อมาครับกลุ่มที่3ครับเป็นผู้ที่จบการศึกษาใหม่นะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่ากำลังจบใหม่เนี่ยเนาะอายุประมาณ 18-29 ปีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนนะครับ จำได้นะตอนที่จบใหม่เนี่ยนะฮะก็อาจจะไม่ค่อยมีเงินไปตั้งตัวเท่าไหร่ถูกไหมครับเวลาเราไปหางานทำเนี่ยก็ต้องไปดูว่าเอ้ยเราจะไปพักอยู่ที่ไหนอย่างไรนะแน่นอนว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายสูงแน่นอนในช่วงของการหางานในช่วงแรกนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งนะประโยชน์ที่ควรรับเลยทีเดียวสำหรับนักศึกษาจบใหม่นะครับ ต่อมาครับกลุ่มที่4ก็คือเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไป อายุ 20 ปีบริบูรณ์หรือบรรลุนิติภาวะโดยการแต่งงานรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนนะครับอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้น4กลุ่มเป้าหมายนี้นะครับท่านได้ส่วนลดนะถ้าท่านไปทำการเช่านะที่พักนะครับผมอันนี้ก็ระบุนะในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับเคหะแห่งชาติก็ไปลองไปดูแล้วกันนะครับผมนะแถวนิคมต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีสร้างเคหะนะครับให้กับผู้ที่ใช้แรงงาน ได้ใช้บริการตรงนี้อยู่เช่นเดียวกันนะครับ มาดูในเรื่องของคุณสมบัตินะครับต้องเป็นผู้ที่สัญชาติไทยบรรลุนิติภาวะ ไม่เป็นคู่สัญญาเดิมกับกคช.เป็นระยะเวลา 6 เดือน ให้สิทธิ์เช่า 1 คนต่อ 1 ห้องต่อสัญญานะครับขนาดครอบครัวไม่เกิน 4 คนนะห้องเขาจะรองรับประมาณนั้นเก็บเงินประกันค่าเช่า 1 เดือนนะครับไม่ให้นำห้องเช่าเนี่ยไปเช่าช่วงนะครับหากพบว่าให้เช่าช่วงจะยกเลิกสิทธิ์และให้คืนห้องเช่าทันทีนะครับเขาเรียกว่าเป็นการใช้สิทธิ์แต่ว่าไม่อยู่นั่นเองนะครับ เอกสารที่ผู้เช่าจะต้องนำมาทำสัญญาเช่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างมาดูครับ 1. ต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับเพื่อใช้ยืนยันตัวตนหรือบุคคลนะที่ใช้เป็นข้อมูลในการทำสัญญาตามข้อมูลทะเบียนราษฎร์ 2 ครับทะเบียนบ้านปัจจุบันของตนเอง 3 ครับหนังสือรับรองรายได้ 4 หนังสือมอบอำนาจวงเล็บกรณีทำการแทน 5 หนังสือเปลี่ยนชื่อสกุลอันนี้ถ้ามีนะครับ 6 หนังสือยินยอมจากผู้ปกครองนะครับกรณีนะครับเป็น First Jobber 18-19 ปีนะครับหรือว่าทะเบียนสมรสนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะ4กลุ่มที่แจ้งไว้นะครับท่านก็สามารถที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับรัฐบาลครับเร่งขับเคลื่อนนโยบายต่างๆเพื่อให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายสามารถมีที่อาศัยของตนเองในราคาที่เข้าถึงได้สอดคล้องกับรายได้ไม่เป็นภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะนอกจากนี้ยังเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ภาคการก่อสร้างการกระจายรายได้ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากอีกด้วยทางนี้ครับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การเคหะแห่งชาติโทรสายด่วน 1615 นะครับหรือว่าเข้าไปที่ www.nha.co.th นะครับอันนี้ทางด้านของท่านโฆษกได้แจ้งข้อมูลไว้นะครับเพราะนั้น4กลุ่มย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับที่จะได้รับสิทธิ์ส่วนลดตรงนี้ในเรื่องของการเข้าที่อยู่อาศัยที่พักนะครับในส่วนของเกี่ยวกับการเคหะแห่งชาติ 1 ครับผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปหรือว่าผู้พิการได้เหมือนกันนะซึ่งมีบัตรผู้พิการอันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปเป็นหลักฐานได้นะครับกลุ่มแรกนะกลุ่มที่2ครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าผู้ที่มีรายได้น้อยไม่เกิน 100,000 บาทต่อเดือน 3 ครับผู้ที่เขาเรียกว่าจบการศึกษาใหม่นะครับก็คือจบใหม่แล้วไปหางานทำกลุ่มสุดท้ายกลุ่มที่4ประชาชนทั่วไปอายุ 20 ปีบริบูรณ์นะครับหรือว่าบรรลุนิติภาวะนะครับผมรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนเพราะฉะนั้น4กลุ่มนี้เข้าข่ายปุ๊บก็เตรียมพร้อมเวลาเรา ไปทำงานนะครับก็ดูว่าการเคหะเนาะแห่งประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ไหนก็ลองดูนะครับในเรื่องของการตั้งพื้นที่เคหะแห่งชาตินะครับมันอยู่ที่จุดไหนในพื้นที่ที่ท่านทำงานก็สามารถที่จะหาตรงนี้เป็นรายละเอียดก็ช่วยได้นะ 200-500 บาทก็นำส่วนลดตรงนี้นะครับไปเขาเรียกว่าอาจจะใช้ในชีวิตประจำวันนะครับเป็นค่าเดินทางก็ดีหรือว่าค่าอุปโภคบริโภคก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์นะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมได้ แน่นอนนะครับผมเอาละนี่คือข่าวสารดีๆที่ทางช่องเรานะครับนำมาแบ่งปันให้กับสมาชิกท่านนะครับผมได้รับทราบข้อมูลก็ถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ที่นะครับสามารถที่ดำเนินการได้ไม่ยากแน่นอนนะครับผมครั้งหน้าจะมีข้อมูลไหนเพิ่มเติมแบ่งปันมาอัปเดตเพื่อสิทธิประโยชน์ท่านที่จะได้รับก็ติดตามช่องเราไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับเราก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ